Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Grid ทู นะฮะ Grid สอง นะครับ Grid สอง นะ <laughs> เรียกสลูโก้เลย Grid สอง นะ ภาษาไทยมาเต็มที่ครับ อ่า ก็เป็นเกมแนวขับรถเกมหนึ่งนะฮะ ที่มันสามารถเออเล่นออนไลน์ได้นะครับ ที่อ่ามี engine ของค่าย Codemasters นะครับ Codemasters นะฮะ ก็เป็นเกมขับรถแต่ว่าคนละ feeling กับเอ่อ Need for Speed นะฮะ ที่อันนี้โดยที่อันนี้คุณสามารถแบบเลือกเมนูได้อย่างเรียบง่ายนะ เพราะว่าเป็นค่ายที่ Intel พัฒนานะ คุณผู้ชมสามารถเล่นออนไลน์ได้นะฮะ โดยการเข้ามาที่ออนไลน์ตรงนี้นะ อ่า ก็รอมันโหลดสัก นิดนึงนะฮะ
Welcome to Grid two Online, a unique and separate game area from the career mode.
อ่า ก็จะเห็นมันเป็นแบบ นี้ครับผมอ่า สามารถเลือก อ่าเลือกรถ
Unlocked cars, customizations, and progress through here are complete.
ต่างๆแต่แต่ว่า มันจะพูดเลยดังนักหนา แต่ว่ามันต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าต้องเล่นแบบเล่นคนเดียวก่อนนะฮะ เพื่อ unlock รถต่างๆ แล้วถึงถึงจะไปเล่นออนไลน์ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเกมจากคุณกสิชนพิมายด้วยนะฮะ นะที่สนับสนุนเกมในครั้งนี้นะฮะ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ราคาแพงพอสมควรเลยนะฮะ แจ่มแมวนะครับ
Okay, Sam, are we ready to go?
โอเค ครับตอนนี้ก็เข้า
Take your race car and see about getting a win.
มาอยู่ใน หน้า interface ของเอ่อเกมเกมนี้นะฮะ ก็จะมีอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะ ซึ่งเป็นห้องแต่งรถของเรานะครับ ที่เราสามารถอ่าเข้าไปตั้งค่าต่างๆกับเอ่อรถได้นะฮะ เช่นจะเข้ามาตั้งค่าเอ่อ pattern นะ pattern ก็คือลายของรถนะฮะ อ่าก็มีสี มีสปอนเซอร์นะฮะ มีล้อแม็กนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะจุดด้อยที่ไม่มีก็คือเอ่อที่ต่างมาจากเกมแข่งรถทั่วไปที่มันยังขาดอยู่ผมว่ามันขาดเอ่อในเรื่องของการแต่งเข้าไปในเครื่องนะเพราะว่าเพราะว่าเกมนี้เป็นเป็นเน้นเกี่ยวกับการที่แบบเราแข่งในสนามนะครับก็ต้องใช้เครื่อง standard นะก็เขามีแนวคิดอย่างนี้นะผมก็อ่าโอเค เปิดใจยอมรับแล้วก็ลองมาเล่นกับมันดูนะเล่นไปเล่นมาก็เริ่มโอเค เริ่มสนุกกับมันละ ตอนแรกผมที่ไม่ปลื้มก็คืออืมไม่ใช่ ซี พี ยู ที่มันเก่งไปแล้วที่ผมไม่ปลื้มก็คือความสามารถของบอทนะครับที่เราเราสมมุติเรารถเราเนี่ยขับมาด้วยความเร็วนะแต่บอทเนี่ยขับมาด้วยความช้า แต่ว่าตัวถังของรถเนี่ยน้ำหนักรถเนี่ยมันน้อยกว่าเราถูกต้องไหมฮะอ่าแต่ว่าเราไม่สามารถไปสู้กับบอทได้เลยนะที่ไม่ปลื้มก็จะมีตรงนี้นะฮะตรงนี้คืออะไรเอ่ย Physical Challenge Object อ่า ก็จะมีให้เลือกนะฮะ อะไรเยอะแยะหมดเลย Physical Challenge นี่คืออะไร มาเจอแบบหนึ่งต่อหนึ่ง อาจจะเป็นการเจอแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ โดยที่ใช้รถ เอ่อ อ่า ไม่ใช่ อันนี้เป็นการขับรถเล่นนะ โอ้ ไม่น่าเล่นเลย นะ เดี๋ยวก่อน กลับไปก่อน <laughs> กลับไปที่อู่รถกัน อ่า ตอนนี้ก็ปรับภาพ ultra นะ ultra ทุกอย่างเลยนะฮะ ก็มีความสวยและคมนะครับ แต่ว่าตอนอัดผมอาจจะ ใช้ได้ไม่เต็มที่เพราะกลัวกระตุกนะ ยิ่งเป็นเกมแข่งรถงี้แบบภาพ เอฟ พี เอส ยิ่งไหลและลื่นกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ มีอะไรหลายอย่างเลยครับ สองรอบนะ แข่งกันสองรอบของ Intel อ่ะ ลองดูนะครับ อะไรเนี่ย สองรอบ รอบละสามรอบ <laughs> รอบใหญ่ รอบใหญ่สองครั้งนะครับ โอเค ลองไปดู โอเคครับ ใช้คันนี้เลยฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะ ตอนนี้ค่า เอฟ พี เอส ของผมก็อยู่ที่ หกสิบ กว่าๆนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเกมมันจะดึง ซี พี ยู ขนาดไหนนะฮะ เพราะว่าเวลาอัดไปด้วยเนี่ย มันจะดึง ซี พี ยู ขนาดหนักเลยนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ผมแนะนำนะ ก่อนจะซื้อก็ไปหามาเล่นก่อนดีกว่านะ เผื่อซื้อมาแล้วไม่ปลื้มอะไรเงี้ยนะ ผมแนะนำนะครับ แต่ไม่แนะนำว่าจะให้หามาที่วิธีไหนก็หาเอาเองนะ ผมก็ ไม่บอกแล้วกันนะ ให้ไปคิดเอาเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสนามของ เอ่อสนามแข่งรถนะฮะ ก็อย่าง ที่ผมบอกไปนะครับเกมนี้เอ่อ
There's Harrison Carter. That guy can drive dirty, so stay clear if you can.
เน้นความเป็น สมจริงนะฮะ ก็คือถ้าเราชนเนี่ยก็คือแบบเราเป๋แน่นอนครับ หรือถ้าแบบขับที่ไม่ตรงสนามเนี่ยนะ มันก็จะเป๋นะครับ โดยที่รอบการแข่งจะมีทั้งหมดสามรอบนะฮะ
It's your first time on this
หรืออาจจะแล้ว แต่เอ่อ
so watch out on the corners and keep know your way around.
แล้วแต่ด่านนะฮะว่ามันจะให้แข่งแบบไหนนะครับ โดยที่เราต้องใจเย็นๆนะ ไม่สามารถเล่นแบบ Need for Speed ได้นะ คือชนแหลกอะไรเงี้ยนะ เรารถต้องใจเย็นๆนะ ถ้าชนนี่คือรถคุณจะพังทันทีนะ ต้องใจเย็นๆครับผม อ่า อ่า เขาจะต้องค่อยๆดิฟ ดิฟ อ่า ต้องระยะรักษาระยะห่างกับที่หนึ่งไว้
Working your way up the pack.
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ถ้าชนก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าชนก็ชนนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ลัดสนามแม่ง
Halfway there. Keep on pushing through the pack.
<laughs> ดิฟ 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 อ่า กำ ขับออกนอกสนาม <laughs> กำเบย นะ โดนมัน ถ้าเป็นของจริงนี้ปรับ โดนปรับแพ้ไปแล้วนะ ขับทะลุสนามเนี่ย ลัดสนาม นะ ของจริงไม่สามารถทำได้นะ ที่ทำได้ก็ทำนิดเดียวแล้วแต่จุดมัน แล้วจุดมาร์กมัน นะ ก็ต้อง เกมนี้ก็ต้องอาศัยการดิฟนะ ฮะ
I want to see you get a good eye on his racing line and pass this guy.
นะ ก็ชื่อเกมก็บอกแล้วว่า grid นะ ก็คือการยึดติดกับถนนนะ เป็นการยึดเกาะกับถนนอย่างหนึ่งให้ดีที่สุด นะโดยที่ถ้าเราออกนอกถนนเนี่ยไปที่ไอ้ดงหญ้านะครับไปรับดับในดงหญ้านี่คือเรารถเราจะเป๋ทันทีนะฮะถ้าบางช็อตไหนผมหลุดเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่หลุดเลยนะฮะ <laughs> ยังพยายามที่จะคุมรถไว้อย่างดีนะฮะก็ต้องใจเย็นๆในการแข่งครับก็เหมือนกับเอ่อการแข่งรถในชีวิตจริงนะฮะแข่งรถสปอร์ตนะครับต้องใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบที่จะเอ่อเอาชนะอย่างเดียวภายในรอบแรกนะฮะ แข่งรถมันย่อมมีพลาดนะครับย่อมมีเอ่อค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ขับมาแรงแรงเกินไปแล้วแรงเกินไปแล้วนั่นก็จะทะลุดแบบนี้ทะลุดครูดคูดครูดคูดไปกับซอส คูดไปกับผืนผิวดิน ไปไปที่สอง อ่าต้องใช้ทักษะการ drift นะฮะ โอเค ดิ drift ไม่เคยจะตรงสนามสักที อ่าโอเค ดูโตเกียวโตเกียวฮอตเอ้ยโตเกียว Drift ไม่ใช่โตเกียวฮอต <laughs> โตเกียวฮอตนี่มันหนังโป๊
Keep going.
อ่าอ่ามีปัญหามีปัญหา
That looked unhealthy. Don't take any more damage.
โอเคครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่สองนะฮะข้างหน้าเราคืออันดับหนึ่งนะฮะ ก็ต้องก็ต้อง drift drift โชว์ drift โชว์ นะ drift เกาะไปกับคูดไปกับอ่ารอบสนาม คูดไปกับสนามอืมคูดไปกับสนามอ่าโดนปรับเลย เป็นลักษณะมันเฉยเบย นะจุดอ่อนกับเอ่อบอทของเกมนี้นะฮะก็คือ อย่างที่บอกก็คือมันแข็งนะครับจุดอ่อนเอ้ยมันก็ต้องเรียกว่าจุดแข็งในบอทแข็งเออ เอ่อก็จะอยู่ที่การเข้าโค้งนะฮะบอทจะเข้าโค้งแบบแปลกๆซะหน่อยจะเข้าแบบ safe มากๆนะฮะโดยที่เราแบบสมมติเรามาแรงเนี่ยแล้วเรามั่นใจว่าเราเข้าโค้งได้เนี่ยจะอาจจะโดนบอทแบบบังลายอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นปัญหาสำหรับนัก เล่น
You just set the fastest lap time in this race.
อย่าง หนึ่งนะครับแล้วแบบเราไปชนมันนี่คือเราพังนะมันไม่พัง ที่เซ็งๆ อ่า drift เข้าเข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งหลุดแม่งทุกโค้งเลยโค้งเนี่ย ต้องเข้าประมาณร้อยกว่านะครับแล้วก็บอทเกมนี้จะใจดีมากนะฮะสมมติเราไปจอดขวางถนนอะไรเงี้ยนะบอทก็จะไม่ชนนะจะชะลอมาเฉยเลยนะแทนที่จะแซงไปนะบอทนี้ใจดี ใจดีสปอร์ตกทมนี่รู้สึกว่าได้ที่สองแน่ๆสำหรับการแข่งนะครับก็จะแข่งเป็น circuit นะก็คือเป็นด่านๆไป นะครับก็ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามหรือที่โลอะไรอย่างนี้นะครับเป็นแข่งเป็นการเก็บคะแนนนะครับถึงคุณแพ้รอบนี้นะฮะในสนามนี้สนามหน้าคุณอาจจะชนะอ่าก็ได้นะฮะหรือที่หนึ่งในสนามนี้อาจจะไปเป็นที่ที่บ๊วยในสนามหน้าก็เป็นได้นะฮะเราต้องใจเย็นๆกันนะฮะอ่า อ่าก็ต้อง drift กันรัวๆเลย อ้าวเหี้ย แล้วจะ โอ้แม่ง มันจะแรงไปไหนเนี่ยกูว่ากูเข้าโค้งได้ห่วยแตกเอ๊ะจะเข้าโค้งห่วยแตกก็สมควรใช่ไหมแหละนะตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่สองนะครับโดยที่คุณผู้ชมสังเกตที่รถให้ดีๆนะมันจะเอ็นไปทางขวานะก็คือผมไปชนมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยศูนย์มันเสียฮะต้องเอาไปเข้าอู่นะครับต้องเอาซ่อม นะ โอเค โอเค แดกที่สองไปแดกที่สอง โอเคให้เราเหลืออีกด่านหนึ่งฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่กับสนามที่สองนะฮะสามรอบเหมือนกันนะ ครับ
There's Harrison Carter. He's leading in the standings, so try to get an early lead on him.
ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะมาดูในเกมแข่งรถกันบ้างนะฮะเล่นเกมอะไรที่มันไร้สาระเกมผงเกมผีหรือเกมอื่นๆมาเยอะแยะละนะก็มาดูการขับรถของผมบ้างนะฮะว่าขับได้ จาก
Another race for you today.
เอ่อ Sleeping Dog ห่วย
Try to make up some places in the first few corners.
ขนาดไหน อ่าอ่าไป ถ้าเป็น NASCAR นี่กูจะชนให้เรียบเลย นะคุณผู้ชมรู้จัก NASCAR ไหมฮะ ที่มันเป็นรถที่มันมีใส่กันชงกันชนอยู่เต็มรถเนี่ย นี่ไม่เคยขับเลยนะที่เพิ่งเข้ามาลองสนามแบบเข้ามาปั๊บนี่คือแข่งปั๊บเลย อ่าทางทางซ้ายนี่ต้อง drift ต้อง drift drift ชนชนไม่เหลือซาก ชนทาง ทาง พังเบย ดูฮะดูข้างหน้าฮะดูทันไม่ทันแหละ โอเคนะตั้งสติในการขับรถก่อนนะฮะตอนนี้ ซ้ายเลี้ยวโค้งฮะ อืมอืมลัดสนาม ลัดสนาม
That error has cost you. Try and keep a clean racing line.
เรื่องลัดสนามนี่ขอให้บอก <laughs> โอ้โหดูมัน อยู่อันดับห้านี่ฮะคุณผู้ชมดูฮะหน้ารถนี่ก็เจงไปหมดเลยฮะ ตอนนี้แซงไปอย่างหน้าด้านๆ drift drift ตอนนี้ก็ drift ไม่ได้นะฮะเพราะว่า อ่าใช้การ แบบมันชนข้างหน้าไปนะทำให้แบบ ล้อในการ drift เลยเนี่ยมันสูญเสียในการทรงตัวนะทำให้แบบ drift ได้ยากขึ้น โอ้โหสนามอะไรวะเนี่ย มันมีขับยากจังเลย โอเคให้ลองใหม่ ยาวไปเลยฮะ
Two more to go.
อันนี้ก็บังลายจังเลย เบียดแม่งก็ได้ไหมเนี่ยเบียดก็ไม่ได้ฮะเกมนี้เบียดไม่ได้นะ เบียดนี่เราก็เจิงฮะเนี่ยดูดูฮะดูเรานี่ ผมนี่เซเลยบอทมันจะมีลายของมัน
You're in the top three. Try and make it a win.
อ่าเก็บเก็บกลวย <laughs> ชิบหายแล้วเอา เข้าเป็น ดงทราย
Try and get back to race pace. You're not going to slow you down.
หลุม ทรายจะเข้าไปตีกอล์ฟหรือยังไง สำหรับสนามที่ยังไม่คุ้นนะฮะก็จะขับแบบที่จะเห็นนะฮะแต่สำหรับสนามที่มันคุ้นแล้วหรือมันเออมีลายที่มันดีๆอะไรเงี้ยนะที่แบบเป็น ขับในเมืองก็จะขับได้เอาอ่ะมัวแต่ พูด
Five second gap between you and second place.
<laughs> มัว
Zone in and taking that position.
มัวแต่พูดแล้วมันสมาธิไม่มีเลยว่ะ เออถ้าเล่นเกมแนวนี้ต้องใช้สมาธิสูงนะฮะเหมือนกับเกมแนวยิงๆเลยแหละ เออต้องเพ่งสมาธิเกี่ยวกับเกมมากนะครับ
Good, you're in third.
โอเคฮะผ่านโค้งมาเจอตามตูดที่หนึ่งกับที่สองอยู่ฮะยาวไป ยาวเลย ยาวเบยบ่องตรง อืม สำหรับเรื่องสนามนะฮะพวก unit ต่างๆไร้สาระพวกคนอะไรพวกนี้ก็จะเยอะพอสมควรนะฮะ
Set the fastest lap.
เฮ้ยเข้าไปข้างในนี่กูลัดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยน่าสนด้วย <laughs> มันมีทางข้างในด้วยมันเหมือนเป็นทางเข้าพิษป่ะ มันลัดได้เปล่าวะอืมถ้าลัดได้นี่กูเข้าไปเลยเนี่ย การวิ่งวงใน เอ้ยเดี๋ยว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 เก็บถวยเก็บถวย เก็บ อืม ขอที่สองก็ยังดีเหรอวะ อืม อืม drift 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 โชว์ นะสูญเสียล้อหน้าไปช่วงช่วงการเลี้ยวไปทำให้ drift ได้ยากขึ้นนะหรืออาจจะปัดเองโดยไม่มีเหตุผลเหตุผลสักเท่าไหร่ นั่นไง ไป นั่น
Nice, that's second.
nice โอเคฮะอยู่ที่สองเป็นรองใครอีกแล้วไม่เคยเป็นที่หนึ่ง
Had a clean race so far. Keep it there.
อ่ะเอ้ย
Okay, ease up on the aggression.
มา
Just hit Harrison Carter.
อ่ากูแซงกูแซงมึงละอ้าว อ้าวโดนมันแซงคืน <laughs> โดนมันแซงคืนแบบ หน้าตาเฉย
Don't let me keep that position.
โอ้โห ซวยเบย เป็นลักษณะเขาให้ ดูหน้ารถนี่แหกเลย หน้านี่แหกเหมือนเจ้าของเลย นะใส่หมวกขับด้วยครับนะคิดดูปลอดภัยขนาดไหนจะชนชนมันก็ตายเหมือนกัน โอเคฮะก็เข้าอันดับที่สองนะครับโดยเวลาสี่นาทีสามสิบวิ
That's first place across the finish line.
ก็มาดู อ่ะก็มาดูแต้มกัน ว่าใครชนะ
All right, second place. You gotta be happy with that.
โอ้โหไอ้นี่มันเข้ามันเข้าที่หนึ่งสองรอบเลยเหรอวะ แม่งจะโหดไปไหนวะเนี่ยแม่งโกงกูเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ผมก็เข้ามาเล่นเกมแข่งรถนะ Grid ทู นะฮะคร่าวๆนะครับก็ผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนะแต่ถ้าใครที่ชอบแนวแต่งรถหรือบู๊บู๊แล้วแบบเข้าโค้งที่มัน hardcore hardcore อย่างนี้ผมก็ว่าไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะอันนี้แบบจะเน้นแนวสมจริงนะฮะสมจริงสมจังนะพังคือพังนะจบคือจบแพ้คือแพ้ฮะ ก็ ทำให้เอ่ออาจจะมีข้อดีบ้างก็คือทำให้เราแบบเปิดใจยอมรับในการพ่ายแพ้บ้างนะฮะไม่ใช่แบบเป็นคนที่จะเอาชนะอย่างเดียว ชีวิตนี้ก็ต้องมียอมคนอื่นเขาบ้างนะฮะแล้วค่อยย้อนกลับมาสู้ใหม่นะฮะเอาใหม่นะฮะต้องมีการเอาใหม่นะฮะไม่ใช่ล้มแล้วเลิกเลยนะโอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ขอจบการเอ่อเล่นเกม Grid ทู เพียงเท่านี้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe ก็คือการกดติดตามใน YouTube นะฮะ แล้วกดแชร์หรือ add Facebook กันมานะฮะจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะโอเคครับ bye ครับผม เจอกันคลิปหน้า bye แจ้